ตำนานเล่าว่ามีงูเหลือมจำนวนนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ในโลกนี้ ทุกๆ 500 ชาติพระเจ้าจะให้ไข่มุกมังกร ให้งูที่ได้สะสมบุญมากที่สุด ให้มันแปลงร่างเป็นมังกรและปกป้องความสงบสุขของโลกต่อไป แต่มีงูเหลือมตัวหนึ่งที่คอยมองหาโอกาสที่จะแปลงร่างเป็นมังกรอยู่เสมอ เพื่อที่จะทำลายโลกนี้ เพราะเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นเกิดขึ้น พระเจ้าได้วางไข่มุกมังกรไว้ในร่างของทารกแรกเกิด เลือกพระภิกษุคู่หนึ่งเป็นผู้ปกครองด้วย ในปีที่เด็กสาวอายุ 20 ปีลูกแก้วมังกรจะสร้างลักษณะที่น่าตกใจ แล้วก่อตัวขึ้นอย่างสมบูรณ์ในวันเกิดของเธอ งูดำสัมผัสตำแหน่งของหยวนหลงที่เรียกกองทัพสัตว์อสูรโจมตีหมู่บ้านที่หญิงสาวอาศัยอยู่ หัวหน้าปีศาจสั่งยิงปืนใหญ่นับไม่ถ้วนพร้อมกัน หมู่บ้านเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วกลายเป็นทะเลลาวา กองทัพปีศาจฆ่าคนในหมู่บ้านทั้งหมด รวมผู้หญิงที่เหลือไว้ในที่เดียว เปิดเสื้อหญิงสาวแต่ละคน ตามหาคนมีรอยรูปมังกร แม่ที่ต้องการปกป้องชีวิตลูกสาวของเธอ นำคนร้ายมาที่บ้านของหญิงสาว ด้วยมีดเล่มเดียวฆ่าพ่อของหญิงสาว แล้วฉีกเสื้อของหญิงสาวเผยให้เห็นภาพมังกร ระหว่างทางคุ้มกันหญิงสาวก็มีองครักษ์มาช่วยไว้ อาจารย์พยายามที่จะหยุดกองทัพชั่วร้าย ส่วนลูกศิษย์ฉวยโอกาสนั้น เอาตัวสาวไป โดยไม่คาดคิดงูตัวร้ายจะปรากฏตัวขึ้น และไล่ตามมาด้วยตัวเอง เห็นว่าไม่มีทางวิ่งต่อไปแล้ว เพราะเพื่อปกป้องความสงบสุขของโลกทั้งสองคนจึงกระโดดลงจากหน้าผา ในพริบตา 500 ปีผ่านไป เด็กหญิงที่กระโดดลงจากหน้าผาในปีนั้นกลับชาติมาเกิดในนามซาร่า อายุกำลังจะ 20 แล้ว รอบตัวเธอเริ่มมีสิ่งประหลาดปรากฏขึ้น ตัวอย่างเช่นอาคารถูกทำลายโดยสิ่งมีชีวิตบางชนิด ทิ้งร่องรอยไว้อย่างกับเป็นแม่น้ำ ในหลุมก็มีการค้นพบเกล็ดลึกลับ ซาร่าเห็นข่าวแล้วใจหาย เอาแต่อยู่บ้านทั้งวัน บนฝาผนังเต็มไปด้วยยัน เพื่อนสนิทของเธอคิดว่าคุณมีภาวะซึมเศร้า แล้วสักพักก็นัดซาร่าไปผับเพื่อพักผ่อน แต่ระหว่างทางกลับบ้านเธอถูกคนล้อมไว้ แล้วจู่ๆก็ชายชราปรากฏตัวขึ้นและผลักชายอ้วนลง แล้วจัดการคนที่เหลือ ถึงจะโดนไม้ตีเขาก็ไม่เจ็บ จัดการเสร็จแล้วเขาก็หันหลังไป ซาร่าเพราะกลัวมากเลยวิ่งไปที่สถานีตำรวจ แต่ใครจะกล้าเชื่อว่าผู้ชายที่อ่อนแอ สามารถจัดการชายกล้ามโตไป3คนได้ง่ายๆ ตรงกันข้ามตำรวจส่งเธอเข้าโรงพยาบาลจิตเวช ขณะนี้รปภ.สวนสัตว์อยู่ในการตรวจตรา เห็นงูหลามยักษ์ย้ายยาวหลายร้อยเมตร ในปากยังคาบช้างหนัก2 ตัน รปภ.ตกใจรีบไปแจ้งความที่โรงพัก แต่ใครๆก็คิดว่าเขาพูดจาเลอะเทอะ งูยาวเป็นร้อยเมตร มันจะมีได้ยังไง จะมีงูกินช้างได้ยังไง ข่าวลือเห็นก็เลยพาเขาไปที่โรงพยาบาลจิตเวช เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่พูดว่าประสิทธิภาพของตำรวจสหรัฐเป็นที่หนึ่งจริงๆ หากแก้ไขคดีไม่ได้ก็จัดการกับผู้แจ้งความแทน เผชิญหน้ากับการสอบสวนของจิตแพทย์ รปภ.ต้องเปลี่ยนคำพูดที่ว่าไม่เคยเห็นงูหลามยักษ์ย้าย ไม่งั้นเขาก็เข้าโรงพยาบาลจิตเวชจริงๆ แต่เมื่อหมอกำลังจะแก้มัดให้ ทันใดนั้นหัวของงูหลามตัวนั้นก็ปรากฏขึ้นนอกหน้าต่าง ผู้ป่วยพูดสานอกหน้าต่างมีงูหลามยักษ์ย้าย บอกหมอให้หันศีรษะไปดู แล้วงูก็รีบหนีไปทันทีหมอก็หันไปดู ผลลัพธ์คือไม่มีอะไร รปภ.เพิ่งโดนปล่อยตัวหมอก็วินิจฉัยว่าป่วยทางจิต เขาไม่อยากจะเชื่อตาตัวเองจริงๆ แต่จริงๆแล้วมีงูหลามยักษ์ย้ายยาวหลายร้อยเมตรอยู่บนยอดโรงพยาบาล มันกระแทกหัวเบาๆแล้วเข้าโรงพยาบาล ทุกคนวิ่งหนีไปด้วยความกลัว แต่มีคนหนึ่งที่สงบมาก เขาเป็นลูกศิษย์ที่รับผิดชอบปกป้องหญิงสาวเมื่อ 500 ปีที่แล้ว ได้กลับชาติมาเกิดอีกครั้งและกลับชาติมาเกิดในโลกมนุษย์ เขาทาพบซาร่าได้สำเร็จ เหตุฉุกเฉินทางการแพทย์ไม่มีเวลาอธิบายมาก จึงพาเธอขึ้นรถ งูหลามยังสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของซาร่า มันเลื้อยไปตามพื้นดินอย่างไม่หยุด โชคดีที่รถวิ่งเร็วพอ งูเหลือมได้แต่กรีดร้องอย่างไม่พอใจที่รถวิ่งออกไป หลังจากผ่านเรื่องนี้ไปในที่สุดตำรวจก็เชื่อในการมีอยู่ของงูขนาดยักษ์ย้าย กระทรวงกลาโหมก็เรียกประชุมฉุกเฉินด้วยเหตุผลดังกล่าว ส่งกองทัพไปจัดการกับงู ผ่านความลำบากมาหลายที ในที่สุดก็เจอรังงู แต่เมื่อได้ไปเห็นสัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายตัวนี้ด้วยตาตัวเอง แม้แต่นักรบชั้นยอดที่มีประสบการณ์สงครามมานับไม่ถ้วน เขายังกลัวและหันหลังหนีทันที หัวหน้ากองทัพปีศาจนำลูกน้องไปสกัดกั้นพวกเขา โดยพื้นฐานแล้วอย่าให้โอกาสพวกเขาลงมือ เขาเพียงเหวี่ยงดาบของเขาเบาๆกองทัพชั้นยอดก็ถูกทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ ที่นั่นทั้งสามไปบ้านเพื่อนที่เป็นหมอ ด้วยการสะกดจิตลึกซาร่าเพื่อฟื้นความทรงจำของเธอเมื่อ 500 ปีที่แล้วได้สำเร็จตอนนี้เจ้างูยักษ์ย้ายก็มาเจอพวกเขาอีกแล้ว ความจริงแล้ววันนี้เป็นวันเกิดปีที่ 20 ของซาร่า แม้ว่านางจะวิ่งไปสุดขอบโลกงูร้ายก็ยังสัมผัสได้ถึงตำแหน่งของเธอ ระหว่างทางหนีสองคนหยุดกิน งูหลามมาอีกแล้ว มันพุ่งตรงเข้าไปในร้านอาอีธานพาซาร่าวิ่งออกไปนั่งรถของเพื่อน เห็นแต่งูคาบรถเล็กขึ้นไป เพื่อหยุดรถสามคน
直接拦他们。
อีธานและซาร่าลงจากรถและถูกงูต้อนจนมุม โชคดีที่ตำรวจตามมาได้ทันช่วยหยุดมันไว้ได้ชั่วคราว เลยช่วยให้คนสองคนได้ชีวิตเล็กๆของพวกเขากลับคืนมา ความล้มเหลว5 ครั้ง 7 ครั้งทำให้งูระบายความโกรธของมัน มันให้หัวหน้ารวบรวมกำลังพลทั้งหมด ส่งกองทัพไปทำลายล้างโลกมนุษย์ งูยักษ์ย้ายสร้างความหายนะไปทุกหนทุกแห่ง ส่วนอีธานก็พาซาร่าขึ้นไปบนหลังคาเพื่อเตรียมขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วออกเดินทาง งูไล่ตามมาทันที ร่างใหญ่โอบรอบอาคารขึ้นมา
扶摇而上。
วินาทีสุดท้ายก่อนขึ้นเฮลิคอปเตอร์มันก็คว้าเครื่องบินมา ทั้งสองคนกระโดดลงจากเครื่องบินและวิ่งหนีไปทันที เมื่อเห็นว่าไม่มีทางไปซาร่าจึงยกปืนขึ้นขู่ งูยักษ์ย้ายโหดเหี้ยมตัวนั้นแหงนหน้าขึ้นฟ้าแล้วกรีดร้อง นาทีสุดท้ายท้องฟ้าเปลี่ยนไปอย่างผิดปกติ เมฆดำปกคลุมทุกที่ เมื่อทั้งสองกำลังจะเลือกฆ่าตัวตายก่อนที่เฮลิคอปเตอร์ทหารจะมาทันเวลา ยิงกระสุนใส่มัน แม้แต่งูตัวร้ายก็ต้องพ่ายแพ้ ในเวลาที่กองทัพเป็นผู้ที่พร้อมจะชนะ สัตว์มังกรบินขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น สถานการณ์สงครามเปลี่ยนไปกระทันหัน เครื่องบินทุกลำถูกยิงตก กองทัพอสูรก็เดินอยู่ตามท้องถนน นี่เป็นครั้งแรกที่กองทัพมนุษย์ได้ต่อสู้กับกองทัพอสูรร้ายจากต่างโลก ภายใต้การบังคับบัญชาของหัวหน้ากองทัพปีศาจ ทหารม้าอสูรนับไม่ถ้วนที่ไม่สนใจความตายเข้าสู่สนามรบ สัตว์ประหลาดยักษ์ย้ายสร้างกองทัพ โดยใช้กระสุนปืนใหญ่ คนอนาถหนีไปกระจัดกระจาย แม้แต่รถถังของกองทัพ หรือยานเกราะก็หยุดพวกมันไม่ได้ กลับถูกทำลายได้ง่าย กองทัพมนุษย์ล้มเหลวอย่างน่าสังเวช กองทัพสัตว์ร้ายตามทันซาร่าและอีธาน พวกมันบังคับให้พวกเขาหยุดรถแล้ว พาพวกเขากลับไปที่ถ้ำของพวกมัน งูหลามยักษ์ย้ายปรากฏขึ้นจากความมืด มันคลานไปตามร่างกายของมัน และเข้าใกล้แท่นบูชาที่คนทั้งสองยืนอยู่ นี่คืองูหลามที่มีชีวิตอยู่นับพันปี มันคลานไปตามแท่นบูชา ตราบใดที่ได้ลูกแก้วมังกรไว้ในร่างกายมันก็จะแปลงร่าง เป็นมังกรแล้วโบยบินสู่ท้องฟ้า ในเสียงเชียร์ของพายุสนาว งูหลามดำเงยหัวขึ้นฟ้าแล้วคำราม ถึงตอนนี้จะแปลงร่างเป็นมังกรได้ก็ต้องทำขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้น การเห็นซาร่ายืนอยู่ระหว่างความเป็นกับความตายอีธานเป็นกังวลอย่างยิ่ง ปากเอาแต่ตะโกนเสียงดัง ทันใดนั้นด้านหน้าเหรียญบนหน้าอกของเขาก็เปล่งแสงระยิบระยับ ท้องฟ้าเปลี่ยนสีทันใดด้วยฟ้าร้องและฟ้าผ่า พลังงานมหาศาลที่ทะลุผ่านเมฆพุ่งตรงลงมาจากท้องฟ้า ปล่อยคลื่นกระแทกอันทรงพลัง แม้แต่กองทัพสัตว์อสูรที่อยู่ยงคงกระพันก็พ่ายแพ้ไปในทันที และงูหลามดำยักษ์ย้ายก็ยังหมดสติไป มีเพียงหัวหน้ากองทัพปีศาจเท่านั้นที่ยืนอยู่ตรงนั้น และอีธานก็เป็นอิสระจากโซ่ตรวนเช่นกัน เขาหยิบดาบบนพื้นขึ้นมาแล้วต่อสู้กับวิญญาณผู้พิทักษ์ แต่มีเพียง2หรือ3กระบวนท่าเท่านั้นที่พ่ายแพ้ในมือของมัน เมื่อหัวหน้ากำลังจะฆ่าเขา ดาบของเขาแทงเหรียญที่หน้าอกของอีธาน เหรียญนั้นปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาอีกครั้ง ซึ่งฆ่าผู้นำทันที ในเวลานี้งูหลามดำก็ค่อยๆตื่นขึ้น มันกระแทกอีธานเบาๆ ขณะที่กำลังจะกลืนกินซาร่าจู่ๆงูหลามสีขาวที่เป็นตัวแทนของความยุติธรรมก็ปรากฏขึ้น กัดคองูหลามดำ 2,000 ปีที่แล้วงูสองตัวต่อสู้กันอย่างไม่หยุดยั้ง จวบจนวันนี้ในที่สุดก็ได้ต้อนรับการต่อสู้ที่เป็นเวรเป็นกรรม พวกมันพันกัดกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากต่อสู้ไปได้สักพักงูหลามดำผู้มากประสบการณ์ก็คว้าโอกาสนี้ไว้ได้สำเร็จ จัดการได้สำเร็จ มันเงยหน้าขึ้นฟ้าและคำรามเหมือนกำลังประกาศต่อพระเจ้าว่าเป็นผู้ชนะ แล้วหันไปมองซาร่า อีธานก็อยากจะพาเธอไป แต่ซาร่ารู้ดีว่าต่อให้วิ่งไปที่ชายทะเลเธอก็หนีไม่พ้น ตอนที่เธอเกิดโชคชะตาได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้แล้ว เธอเดินไปหางูหลามดำที่ใจร้อนนั่น ปลดปล่อยพลังงานในร่างกายตัวเอง ลูกแก้วมังกรค่อยๆก่อตัวขึ้นในอากาศ เมื่องูหลามดำกำลังจะกลืนมัน ซาร่าทุ่มสุดกำลังเพื่อนำไข่มุกมังกรมาอยู่ต่อหน้างูขาว ให้มันกลืนกินพลังงานนี้ไป งูหลามดำโกรธพุ่งเข้ามา บ้าคลั่งกัดงูขาวยักย้าย แต่ก็สายไปเสียแล้ว งูหลามสีขาวเริ่มวิวัฒนาการเป็นมังกรตัวจริง มันจับงูเหลือมดำด้วยกรงเล็บแล้วกดลงไปที่พื้น มังกรมองด้วยความรังเกียจ แต่งูดำยังไม่ยอมเลิกราจึงพุ่งเข้าหามังกร แต่พวกเขาไม่ใช่คู่แข่งในระดับเดียวกันอีกต่อไป งูหลามดำถูกมังกรโยนทิ้งทันที เห็นมังกรบินขึ้นฟ้า มันกัดหางมังกรแล้วอยากบินขึ้นไปบนฟ้าด้วยกัน แต่กลางอากาศมันถูกมังกรค้นพบ มันจึงถูกโยนลงพื้นอีกแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นงูดำก็ยังอยากเสี่ยงชีวิต มังกรเห็นว่ามันอยู่ในความงุนงงไม่ยอมตื่น พ่นไฟมังกรเข้าปากงูหลามดำทันที แป๊บเดียวก็กลายเป็นเถ้าถ่าน หลังจากที่เถ้าถ่านตกลงมา มังกรบินลงมาต่อหน้าอีธานแล้วคายลูกแก้วมังกรออกมา ร่างของซาร่ากลายเป็นแสงสีขาว ค่อยๆ รวมตัวกันเป็นรูปร่างในอากาศ หลังจากที่เธอบอกลาอีธานครั้งสุดท้าย หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับไข่มุกมังกร มังกรถือลูกแก้วมังกรเข้าปาก แล้วโบยบินให้เร็วดั่งลมที่พุ่งตรงสู่ท้องฟ้า ปกคลุมโลกต่อไป